สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องนะคะ ได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ หลุดนะคะพี่ๆของวันนี้นะคะ ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดให้ก็แล้วกันนะคะพี่ๆย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับวันนี้น้องแอดให้เด่นที่ ปากกาก็ไม่ออกนะคะ พี่ๆขออภัยด้วย หมึกหมดนะคะ พี่ๆขออภัย วันนี้ให้เด่นไปที่ สี่ สี่นะคะ วันนี้ให้เด่นที่สี่แล้วก็ สี่แล้วก็ สามนะคะพี่ๆส่วนท่านใดจะวิ่งลูดน้องแอดให้วิ่งลูดที่สี่นะคะ วันนี้ ไม่ชอบสี่เอาสามไปพิจารณานะคะลาวพัฒนา ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอด จับวิ่งลูดให้ก็แล้วกันนะคะพี่ๆ ส่วนท่านใดไม่ชอบ ขออภัยนะคะ กระโดดข้ามสี่สี่ สี่ห้า สี่หก สูตรนี้นะคะเม็ดเดียวคือหลักสี่นะคะพี่ๆตัวที่น้องแอดจับวิ่งลูดให้นี่คือ ตัวที่น้องแอดจะเน้นให้นะคะ บางท่านก็บอกว่าตัวเลขเยอะนะคะ ไม่เล็กเออไม่เยอะนะคะ คือให้เม็ดเดียวไปคือสี่นะคะพี่ๆท่านใดจะนำไปวิ่งลูดก็ เม็ดเดียวคือสี่นะคะ หลักสี่วันนี้นะคะ ขออภัยนะคะพี่ศูนย์ เก้า สองนะคะ เด่นที่ สี่แล้วก็สาม สูตรนี้ในในตารางนะคะพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตัวเน้นในสูตรนี้นะคะ เด่นคู่กันสี่สาม สี่สองนะคะ แล้วก็สี่แปด เมื่อกี้นี่ออกไปแล้วนะสี่สี่เก้าขออภัยนะคะพี่ สี่ศูนย์นะคะ แล้วก็สี่ห้านะคะ ท่านใดชอบ ตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดให้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันในโค้งสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ